โอ้นักร้องก็ยังหมูใหม่เดียว
เคยกินสเต็กบ่
น้ำยังไง
โออิชิโออิชิ
สวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Review42 วันนี้ผมก็จะไปแคมปิ้งนะครับกับพี่แถวบ้านของผมนะครับ เนี่ยดูอุปกรณ์ของเรานะครับ เนี่ยนะครับอุปกรณ์โอ้โหเต็มรถนะครับ ดูนะครับ ไปไหนดินไปไหน
พวกเราไปครับ เมื่อยครับเมื่อย แรงเก็บของจับตาย
เอานั่งล้างมาครับ
แม่นครับ
มาบ่ครับตอนนี้จักองศาครับ
ตอนนี้ประมาณ 19 องศาค่ะหนาวมากหิวข้าวด้วยมาถึงดึกค่ะ
ตอนนี้ใส่ครับ
ดินของเอ๋ยมีอีหยัง นี่มันอยู่ใส่กูอยู่ใส่อยู่ใส่นี่
มีเตีย
ภูสิงห์ภูสิงห์ค่ะภูสิงห์
ขี่ ขี่ก่อนขี่
ภูผาพึ่งปะ
เยียใส่ก่อนขี่
รถแบบตำมันกันเบิ่งไม่ได้จังไหนวะ
เอาความมาเต็มหลังรถเลย ครับตอนนี้ก็3 ทุ่มแล้ว ได้คลิปลง YouTube กัน
เจ้าองศา
ตอนนี้ก็17 องศาแล้ว
หาหมอนมาได้อีหนู
แล้วเอาคืออยู่อะไรหมูโหลด
กูจักแนวตั้งกล้องอยู่ ขาถ่ายรูปก็ยังไม่เชื่อฟีนไหม
อันขาตั้งกล้องผมอยู่นะ
นักร้องย่างหมูนักร้องย่างหมู
หลังบอกคนขับพ่อให้แบ่งเลย
เออย่าย่าย่าไม่ย่าไม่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 
กูตั้งใจเฮ็ดให้มันใหม่
น้ำไม่บอกครับ
เฮ้ยเก่งมัน
น้ำยังไง
โออิชิโออิชิ
โอเอซี
เนี่ยฟังดอกไม้นะ
โอ้นักร้องก็ย่างหมูใหม่เดียว
เคยกินสเต็กบ่
เออเน็ตออกเพลงมือไหนอ่ะ
เพลงเคยออกประมาณวันที่สิ้นปี
ติดตามนะครับน้องเน็ตสถิตประภามงคลรัตน์
ฝากด้วย นะคะ
เพลงยังก็ยาว
อย่าเพิ่งติดตามตอนนี้อาจจะบ่เห็นหน้าถามมือเสาก่อนแล้วอันมู่หัวอยู่
หมู่หัวเนี่ย
ชื่อเพลงไม่ได้เมาดิบ
ภาษาป่าอีกอะหมู่หัว
เอากันเข้าไปสองคน
มึงในเมืองคักแหละดีเลยสักหน่อยมึงสิมีมวยกับกูอยู่บักหาย จริงๆก็บ่ควรกัดกับอันนี้ที่เป็น4 5 6 7เลย
ครับบรรยากาศตอนนี้ก็หนาวมากเลยนะครับ เท่าไหร่องศานะ14 องศานะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงป่ะ ใช่ไหม ตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงนะครับ
ครับตอนเช้านะครับก็ลมแรงมากนะครับ จึงทำให้ไม่ได้ยินเสียงของผมนะครับ ผมก็เลยได้มานั่งอัดให้เพื่อนๆฟังนะครับ เมื่อคืนนะครับไม่ได้ถ่ายให้ดูเยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามาค่ำมากนะครับ จึงทำให้กางเต็นท์ไม่ทันนะครับ ใครที่อยากมานะครับก็เชิญได้นะครับ ที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ จะมีบริการให้เช่าเต็นท์เตาเหล็กปิ้งถ่านนะครับ ห้องน้ำก็สะอาดนะครับ ก็จะมีที่ชาร์จแบตให้ด้วยนะครับ น่าไปมากเลย
นี่ครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ โอ้ย มือกระสั่นน้ำเดียน โอ้ย
เส้นทางอีกแสนไกลให้เราออกไปเพื่อได้สัมพันธ์ กับธรรมชาติที่งดงาม โบกมือกับสายลมชื่นชมไอหมอกที่นอกหน้าต่าง บันทึกเอาไว้ในหัวใจ
อ่ะ
สานต่อความสำเร็จขอ
ลมแรงนะ
เอาไหมเอาไหม เอาให้มันดูดีกว่านี้นะครับ เนี่ยครับเราก็ ตั้งมาจนถึงตอนนี้แล้วนะครับ <laughs> อันนี้เราตั้งเองนะครับ ก็หยอก เขาเจ้าตั้งไว้ ประมาณนี้ อ๋อเพื่อนเฮ็ดหยังไงเนาะ โอ้โห โอ้ต้มมาม่าบาดดิ
ต้มมาม่าสุดน้ำร้อนครับ
รถมันมายังมาหยาแท้
ขอเนื้อมานะ อุ้ยใคร
บรรยากาศยามเช้า
เออเอาเขานั่นใส่บัดนี้
เอาของมา
กูสิได้กินอยู่บ่กาแฟ สมกับแก้วอันนี้ประสงค์อีหลี
สอนเพิ่นก็ท่องค่ำหมู่เนาะ
สอนทอง สอนทองคำ
สอนท่องค่ำ
ว่าให้อยู่ออกเบิ่งเรือมันอยู่ออกได้
นี่ตนแน่นอนเพราะว่ามีสอนหาสอนหมู่นะ
ใส่อันกาแฟกูกระเป๋าเออ
อยู่ในกล่องอะเหรอ
เพื่อนเล่นมึงเลย
อันนี้ก็เครื่องดีดกับดีดกาแฟครับอันนี้
ขนมอาคูสวก
เครื่องดีดกาแฟ เห็นว่าเห็นว่า
สอนก็จะมันเหลืออยู่ในถ้วยในตะกร้า